พามาช้อปปิ้ง Zegna แม้เซลล์จะบอกว่าลดราคาแล้วก็ยังหมดเป็นแสนอยู่ดีค่ะ วันนี้นะคะใบเฟิร์นกับคุณสามีค่ะ ก็มาอยู่กันที่ Central Village นะคะ พอมาถึงเนี่ยเราก็ตรงมาที่ Zegna shop เดียวเลยค่ะ เพราะว่าเขามีโปรนะคะ ซื้อ 3 ชิ้นเนี่ยลด 70%นะคะ แต่ว่าคุณสามีก็คือไปสะดุดตากับแจ็คเก็ตหนังตัวนี้ตัวละประมาณ 500,000ลดแล้วก็เหลือประมาณแบบ 250,000 200,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือลดไม่เท่ากันเนาะแต่ละตัว ตัวนี้ลองแล้วก็ดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อันนี้ก็ลองแล้วลองอีกนะคะ คุณสามีเนี่ยจะคือแบบหยิบตัวที่คิดว่าได้เนี่ยแล้วก็ไปเข้าห้องลองแล้วก็ออกมาให้ใบเฟิร์นดูนะคะ ว่าตัวนี้หล่อไหมพี่ใส่แล้วหล่อไหมพี่ใส่แล้วหล่อไหม เพราะฉะนั้นนะคะก็คือจะหมุนตัวให้ดูตลอดค่ะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อะไรกลับมา เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแล้วนะคะช้อปปิ้งเสร็จก็มืดเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของ Central Village ก็คือแบบมีต้นคริสต์มาสน่ารักเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาสะสมคะแนนนิดนึงค่ะ แล้วมาต่อกันที่ Boots นะคะ ฝากสินค้าของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Plantnery ที่ราคาแบบย่อมเยามากๆและใช้ดี หรือว่าจะเป็นแบรนด์ Glawish ที่ตอนนี้มี 1 แถม 1 นะคะ ใน Boots นะคะ มาค่ะใบเฟิร์นจะมา unbox ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าคุณสามีเนี่ยไปช้อปปิ้งได้อะไรมาบ้างค่ะ เปิดมาก็คือน้อยมากเพราะว่าแทบจะมีแทบทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณสามีนะคะเลือกได้มาค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นโปโลนะคะ ถ้าคิดว่าหมดแล้วนี่ก็ยังจะเป็นโปโลค่ะ และถ้าคิดว่าหมดแล้วนี่ก็เป็นโปโลแต่เป็นเวอร์ชั่นแขนยาวค่ะ ตัวแรกนี้ไว้ใส่ไปทะเลนะคะ ส่วนตัวที่ 2 นี้นะคะ ก็เป็นโปโลที่เนื้อผ้าเนี่ยเรียกว่าเนื้อมิวมิวนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่ามิวมิวคืออะไร อันนี้อาจจะดูธรรมดาแต่ดูตัวนี้ก่อน นี่ก็คือเนื้อมิวมิวเหมือนกันค่ะ เนื้อผ้าเนี่ยก็คือแบบนุ่มมาก ก็คือสัมผัสแรกก็คือรู้ได้เลยว่ามันต่างจากวูลทั่วไปค่ะ เนื้อผ้าก็จะเบาแล้วก็ทิ้งตัวสวยด้วยนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ สามารถใส่ที่ไทยได้นะคะ แล้วก็เนื้อผ้ามันจะเงาเงาแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยับยากด้วยค่ะ มิวมิวเนี่ยมันเป็นวูล superfine merino wool นะคะ ก็คือจะทอด้วยเส้นใยที่มันละเอียดมากๆ ซึ่งชื่อมิวมิวนะคะ ก็คือมาจากแนวคิดของความละเอียดระดับไมครอนค่ะ แล้วก็ผลิตในโรงทอของ Zegna เองก็เลยคุมคุณภาพได้หมดค่ะ ส่วน 2 ตัวนี้นะคะ แวะซื้อมาจากเซเว่นเป็นเซรั่มเรตินอลนะคะ กับเซรั่มทาฝ้าใช้ดีมาก 49 บาท